สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Dynavin Thailand นะคะ วันนี้ขอแนะนำประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นของ Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งเก้า cdi ต้องบอกก่อนว่าโช้คของทางเราเนี่ยเป็นโช้คที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ได้มาตรฐานระบบการเปิดปิดของเขามีความนุ่มนวล soft แล้วก็เสถียรมากๆเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะว่าเขาสามารถใช้การเปิดปิดเนี่ยได้จากตรงไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ เราสามารถกดได้จากปุ่มฝาท้ายเลยนะคะ ตัวนี้ก็อำนวยความสะดวกมากๆสำหรับท่านใดเนาะที่ต้องการเก็บของก็สามารถกดได้จากตัวฝาท้ายเลยนะคะ ต่อมานะคะสามารถกดจากตรง control พวงมาลัยเดิมของท่านก็ได้นะคะ เห็นไหมคะอำนวยความสะดวกให้กับคนขับมากๆเลยทีเดียว เขาก็จะทำการเปิดปิดได้เช่นเดียวกันค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ ยังสามารถกดเปิดปิดได้จากรีโมทเดิมของท่านเองด้วย เห็นไหมคะ การทำประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มตรงรุ่นนะคะ ก็อำนวยความสะดวกให้แก่หลายๆท่านมากเลยทีเดียว เพราะว่าในส่วนของรถเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีฟังก์ชันนี้มานะ แต่ว่าวันนี้ Dynavin Thailand เนี่ยก็ได้เพิ่มเติมในส่วนของออปชันประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ที่เพจ Dynavin โดยตรงได้เลยนะคะ